โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ว้าว สวัสดีครับยินต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวน์ฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชครับ วันนี้มีน้องใหม่ครับดันขึ้นมาครับบราห์มันเลือดร้อยเพศเมียครับ มีขึ้นมา3หน่วยครับนะฮะทั้งสีแดงและสีเทาครับ โอ้ยตัวนี้บอกให้เลยว่าแดงสุดใจเลย คุณวิโรจน์บอกแอบมองผู้บ้านรวยอยู่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ นะฮะต้องพยายามหาที่ย้อนแสงให้ได้ก่อน นะ นี่ครับตัวแรกครับน้องไซเบอรี่ครับนะฮะ น้องไซเบอรี่ครับเบอร์88นะรหัสตัวเลขดีดี นะครับเป็นลูกเจ้าไลแมน Q18 ครับไซเบอรี่ฮะ ไซเบอรี่นี่เป็น แม่นอกนะครับนำเข้าจากต่างประเทศพ่อเป็นเจ้าไลแมน Q18 ครับปัจจุบันนะฮะอายุ8เดือนครับน้องใหม่เลย เม็ดสีแบบเข้มสะใจ แบบ เขาเรียกอะไร ใครที่ชอบแบบสีแบบแนวเม็ดมะขามนี่เลยครับเขาเรียกว่าแนวเม็ดมะขามไม่ใช่เม็ดมะขามธรรมดาแดงเนียนทั้งตัวครับเพราะเหล่าเขาเหล่าเป็นเหล่าแดงทั้งพ่อและแม่ครับนะฮะดูตามสายเลยไม่ผิดหวังในการ เก็บเพาะบ่มนะครับไปสู่ลูกสู่หลานครับนะในเรื่องของพันธุกรรมเม็ดสีผิวแดงๆหนาๆนะครับหลังดีๆแบบนี้น้องไซเบอรี่เบอร์88ตัวนี้นะครับนะฮะได้เริ่มเข้ามาประจำการชาวฟาร์มวันนี้วันแรกครับนะฮะที่ทุกท่านได้รับชมกันนี่ แบบนี้เลยครับนะฮะสนใจตัวไหนก็ติดต่อที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 ครับเป็นไงฮะ8 เดือนนี่ลูกเจ้าไลแมน Q18 ครับไซเบอรี่ครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะฮะขอบคุณมากๆครับจากใจฟาร์มเล็กที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพมา50 กว่าปีครับนี่แดงทั้งแท้นะฮะแดงแบบโอ้โหยันเขาเรียกแดงยันไส้อะตัวนี้นะครับแดงเกินเปรียบเทียบกับนี่ เป็นไง คนละสีกันเลยนะฮะ8 เดือนครับไซเบอรี่ครับเบอร์88ครับฝากด้วยนะครับพ่อนอกพ่อเป็นเจ้าไลแมนก็เป็นพ่อนอกที่นำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็ คุณแม่ครับเป็นแม่นอกครับนำเข้าเหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นตั้มไล่ตามสายใบเพชรแล้วเป็นวัวแดงทั้งสายนะครับก็เลยจะได้คุณภาพเม็ดสีแบบนี้แล้วก็ตามเม็ดตามลำตัวอย่างนี้ด้วยนะครับป่ะโอ้โหดูซิดูยืนคือไลแมนจะได้เรื่องของความสูงใหญ่อยู่แล้วอะนะหลังดีๆเลยไลแมนนี่เลยแบบนี้เลย โอ้ยเข้มข้นดีจังเลย ดูซิเนี่ย นะไปกันต่อเลยครับไปกันต่อเลยมา มาแล้วมาแล้ว นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับมาใหม่ครับนะฮะถ้าตั้มเล่าให้ฟังทุกท่านจะบอกว่าโอ้จำได้แล้วว่า เคยอยู่คอกนี้คุณแม่ก็เคยอยู่คอกนี้นะครับนะฮะแม่เนี่ยจำได้ไหมเป็นลูก H ออก4นะครับนะฮะแม่เบอร์6ครับแม่เบอร์6ที่ตั้มบรรจงต้องบอกว่าตั้มจะใส่แม่เขาตั้มมาใส่เจ้าดวงดาว3437เพิ่มเรื่องของความหนาขึ้นมาเพราะว่าตัวแม่เขาเนี่ยนะครับนะฮะไม่มีความหนาของลูก H Oxford 604ตั้มใส่นะฮะ เป็นพ่อเป็นเจ้าดวงดาวจริงๆนี่ครับนี่คือผลงานที่ตั้มใช้บีบปิดเนี่ยฮะเห็นไหมฮะก้นเปิดกว้างขึ้นนะครับแนวสันหลังเปิด มากขึ้นนะฮะเม็ดสีนะครับยังอยู่ความเป็นสีแดงเช่นเคยครับกระดูก ตรงกระดูกเนี่ยฮะขาหลังเห็นไหมครับจะได้ความกลมใหญ่ของเจ้าดวงดาว3437ติดเข้ามาเลยนะฮะ เบอร์89ตัวนี้นะครับนะฮะเป็นวัวตัวที่ ชื่อ ทุกท่านนะครับนะฮะฟังดูจะบอกอยากจะได้เป็นติดเลยว่าชื่อเขาน่ารักมากนะครับชื่อยูนิคอร์นนะครับชื่อยูนิคอร์นนะฮะยูนิคอร์นส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะแต่ตัวนี้เป็นยูนิคอร์น red นะครับเป็นยูนิคอร์น red คือเป็นยูนิคอร์นสีแดงนะครับนะฮะ เป็น พ่อทางพ่อนะครับนะฮะเป็นเจ้าดวงดาว3437ที่นะฮะตั้มไปเลือกนะฮะเข้ามาจากต่างประเทศเองนะครับนะฮะแต่คุณพ่อเนี่ยตุยนะครับนะฮะกับดาวไปแล้วสวัสดีครับเมื่อกี้เห็นแวบๆคุณก้าแสงเงินสวัสดีครับนะฮะ ต้องอายุไซส์8เดือนเช่นเดียวกันนะครับรหัสตัวเบอร์89นะครับนะฮะและอย่างที่ตั้มบอกครับทางแม่นะครับนะฮะเบอร์6/65ที่เคยมายืนอยู่บนคอกนี้แล้วนะครับนะฮะและตั้มบอกวิธีการผสมออกไปว่าตั้มจะทำการผสมเนี่ยครับสิ่งที่ออกมากลมกล่อมมากครับนะฮะเนื้อก้นปั้นโอ้โหออกมาแบบเจ้าดวงดาวเลยใครเคยเห็นรูปเจ้าดวงดาวจะรู้นะว่ามันเป็นวัวมัดปั้นสวยแค่ไหนเป็นวัวที่แบบว่าทำให้มวลกระดูกเนี่ยกลมขาได้ดีแค่ไหนแล้วดูแนวสันหลังของเจ้ายูนิคอร์นเบอร์89 8 เดือน โอ้โหกลมกล่อมมากครับเนี่ยเนื้อตัวเต็มๆอัตราเร่งดีมากโอ้โหย้อนแสง เนี่ยฮะนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับน้องยูนิคอร์นนะครับนะฮะสำหรับ น้องใหม่วัย8 เดือนนะครับนี่ตัวนี้เลยผ่านไป2ตัวแล้วนะสำหรับน้องที่ดันขึ้นมาใหม่นะครับนะฮะบามันแดงมาดูอัปเดตกับ สาวน้อยนะครับนะฮะสาวน้อยนะครับนี่น้องลูน่าครับนะฮะลูน่าเบอร์39ครับลูกเจ้าไลแมน Q18 ครับลูกเจ้าไลแมนนะครับน้องลูน่าตัวนี้นะครับวัยประมาณ13เดือนหรือ1ขวบนั่นเองนะครับโดยประมาณเนี่ยครับก็จะมีความสูงขึ้นมาครับเม็ดสีแดงเข้มแนวหลังตรงนะครับนี่แบบนี้เลยบานๆแบบนี้เลยครับนะฮะสบายใจได้ครับนะฮะมวลกระดูก มาแบบว่าไม่หยุดยั้งนะครับมาแบบไม่หยุดยั้งมาแบบน่ารักน่ารักมากนี่ ครับแม่เป็นแม่นอกนะพ่อเป็นเจ้าไลแมน Q18 นี่ครับ วันนี้ฮะอัปเดตด้วยอายุประมาณ1ขวบครับ นี่ฮะ จูงได้นะครับทุกตัวเลยเมื่อกี้ที่ผ่านมาสวัสดีครับคุณแจ็คจูดฟาร์มนะครับสวัสดีครับ นี่เลยครับนะ น้องลูน่าวันนี้ครับกับอายุ1 ขวบเป็นไงเดินมาจะให้เล่นให้เกาหัวนมสวยมากนะนี่เลย นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวย้อนไปหน่อยครับนะฮะ นี่ มาต่อกันด้วยครับเจ้าช็อกโกแลตชิพสวัสดีครับคุณยูดีฮันครับนะฮะเจ้าช็อกโกแลตชิพครับนี่ก็เป็นลูกเจ้า ซันจูเนียนะครับซันจูเนียนะฮะ พ่อเป็นวัวเทาดำนะครับพ่อเป็นวัวเทาดำนะฮะซันจูเนียสายแมชชีน380มี8380ครับนะตอนนี้อายุโดยประมาณแล้ว15 เดือนครับ15 เดือนเป็นวัวไม่ใหญ่มากครับนะฮะเป็นวัวไม่ใหญ่แต่เป็นวัวที่มัดกล้ามค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรออกแนวบวมๆนะฮะแนวบวมๆมาเป็นท่อนตามสไตล์ตั้มเลยนะตั้มชอบเป็นวัวลึกๆหนาๆนะครับมวลกระดูกกลมๆใหญ่ๆคือเป็นวัวประมาณนี้มันทันสมัยอะนะครับถ้าใครเห็นวัวยูนิฟอร์มของเฮอริเทจตั้มก็ จะแบบทรงคล้ายๆแบบนั้นแหละจะถามว่าก๊อปปี้มาเลยก็ไม่กล้าเอื้อมเพราะว่าคนเราคงยังไปไม่ถึงตรงจุดนั้นแบบที่ใกล้ชิดแต่ว่าตั้มถือว่าถ้าตั้มไปดูวัวเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับตั้มถือว่าตั้ม breed มาถูกทางมากๆแล้วก็ใกล้เคียงมาก เป็นวัวที่ ออกมาแล้วทรงพลังออกมาแล้วดูการเดินนะครับนะฮะบนทุ่งบนแปลงหญ้าได้เป็นอย่างดีและมีฮอร์โมนความเป็นเพศเมียงามและแนวทางการ breed ของจัดที่ตั้มได้นั่งคุยได้นั่งดื่มแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะให้ความรู้มาเยอะมากต้องว่าค่อนข้างจะมาแบบตรงแบบลักษณะแบบนี้มากๆครับนี่เป็นไงฮะ เนี่ยครับอายุประมาณ15 เดือนครับนะฮะนี่คือประมาณที่ทันสมัยก็คือปัจจุบันที่อเมริกานะครับนะฮะจะเล่นวัวประมาณสักเฟรมกลางนะครับจะเน้นเป็นวัวที่หนานะครับลึกนะครับนะฮะมวลกระดูกใหญ่ๆแต่ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้สูงมากเวลาต้องไปดูใหญ่สโลเนี่ยก็ตัวสโลนที่บอกว่าเป็นพ่อพันธุ์ราคาน้ำเชื้อ top ๆเนี่ยก็สูงประมาณสักหน้าอกตั้มนะครับสูงประมาณอกตั้มตั้มสูง185เขาสูงมาหน้าอกตั้มก็ตั้มถือว่าเป็นวัวเฟรมหนึ่งที่ออกมาดีนะเป็นดีเลยนะครับแล้วก็โอ้โหตูดนี่หนาแบบบานหนาแบบบานมากมายเลยนะครับก็จะเป็นวัวทรงคล้ายๆแบบนี้นะ นี่คือเจ้าชิฟฟ่อนไปเดี๋ยวตามดู น้องใหม่กันด้วยนะครับต่อไปครับนะฮะกับประมาณเลือดร้อยข้างล่างกันต่อไปภาพดูสีเทาครับภาพดูสีเทานะฮะก็ฝากด้วยครับนะฮะมีน้องใหม่มาสำหรับบะมันแดงนะนี่ เจ้ายูนิคอร์นนะครับนี่ออกแดดแล้วเป็นยังไงนี่ลูกเจ้าดวงดาวกับ H Oxford 604โอ้ match กันมากครับนะฮะมัดก้ามาชนกับเรื่องของโครงสร้าง H Oxford เป็นวัวโครงสร้างครับเนี่ยมาชนกับพวกวัวมัดกล้ามอย่างเจ้าดวงดาวเนี่ยครับ8 เดือนเป็นไงฮะ โอ้โหบึ้มนะบึ้มดีนะต้องว่าเนื้อมันบรรจงสร้างออกมาให้ คุมนะครับโครงสร้างที่ดีมากๆเลยสำหรับเนื้อนะครับและนี่น้องเซเบอรี่ครับน้องเซเบอรี่นี่ก็เข้มเกินเข้มไปไหนไม่รู้เข้มแบบโอ้โหเหลือฟักเหลือแฟง โอ้โห นี่เลยฮะเบอร์88ครับ ไปชมกันต่อครับน้องใหม่นะฮะอีกหนึ่งตัวครับอยู่ทางฝั่งนู้นครับ ไป นี่ ตัวนี้นะตั้มเอาออกมาให้โดยเฉพาะเพราะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นที่จะ รันวัวเป็นตัวแรกนะตัวนี้เป็นวัวสันน้ำนมนะครับเป็นวัวสันน้ำนมเพราะนั้นคุณค่าความ พิเศษของเขาก็คือเพชรเม็ดงามเรื่องของน้ำนมนั่นเองนะครับ ไปนี่ อยู่คอกนี้ครับเพิ่งลงมานะเพิ่งลงมาทุกท่านที่มาชมไลน์นี้ก็จะได้เป็น ครั้งแรกครับที่ได้ชมไปพร้อมๆกันครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เจ้าเบลเทคนะครับนี่เบลเทค ตัวนี้เป็นลูกของ เจ้ามิลเลียตนะครับเบอร์65นี่ที่เห็นอยู่นี่ครับนี่สายน้ำนมนี่เลย นี่ เป็นวัวเด็กเพิ่งมาใหม่ครับ เพิ่งมาใหม่เลย นี่เบียเทคโอ้ยืนสวยมาก เบอร์65ครับ สวัสดีครับนะฮะ คุณสุรชัยสวัสดีครับนะฮะเจ้าของน้องวุ้นเส้นนะครับนะ มา นี่เลยครับ สายน้ำนมอีกหนึ่งตัวครับมาแล้วนะครับนะฮะเจ้าเบียเทคเบอร์65ใช่ไหมครับมาเจอนี่ครับเนี่ย เบอร์62ครับนะฮะตัวนี้เป็นวัวสายน้ำนมที่ ออกไปแนวแบบทรงเนื้อเยอะนะครับเนื้อแบบโหดๆหน่อยนะฮะตัวนี้เป็นลูกเจนนิ่งที่ตั้มนะฮะเอามาเซอร์ไพรส์นะครับเอามาเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ที่อยู่ข้างฝั่งนู้นนะตัวนี้เอามาเซอร์ไพรส์นะครับมาเซอร์ไพรส์สำหรับท่านที่บอกว่าอยากเห็นสายน้ำนมเป็นยังไงนะครับนี่เลยเบอร์62นะครับเป็นเบอร์62ตัวนี้เป็นลูกเจ้าเจนนิ่งแท้ๆเลยนะครับสวัสดีครับคุณกนกครับ คุณกนกพรสวัสดีครับนะฮะเป็นวัวที่อายุยังน้อยอยู่ครับนะฮะเบอร์62นี่ก็อายุประมาณ10เท่าไหร่นะ11เดือนโดยประมาณ11เดือนนะครับโดยประมาณ11เดือนดูแข้งขาเนี่ยครับที่เจ้าเจนนิ่งมันส่งมาให้นะฮะทางสายพ่อเนี่ยนะฮะเป็นทางสายแม่นะครับนะฮะเป็นแบล็กตันนะครับแบล็กตัน490สายเนี่ยเป็นสายที่ทางฮัตจินค่อนข้างจะใช้เยอะที่ไว้ปลูกผมเมื่ออดีตนะครับนะฮะมาตั้มพามาชนนะครับกับเจ้าเจนนิ่งนะเบอร์ 62/67 เป็นไงครับ พามาชมความหนานะฮะแล้วก็ เติมนะครับนะฮะเรื่องของแข้งขาเนี่ยฮะกีบระดับ10กะโหลกของเจ้าเจนนิ่งเข้าไป นี่เลยแบบนี้เลย ว้าวว้าวว้าว นี่ เป็นไงครับพามาชมรอบๆด้านนะวันนี้ได้ชมกันไปพร้อมๆกันไลฟ์ครั้งแรกนะครับนะสำหรับ สาวสุดสวยนะครับเบอร์62ครับ นี่ตั้มยังจำชื่อติดปากไม่ได้นะต้องขอประทานโทษด้วยแต่ตั้มรู้คำเดียวว่ามันหนามากครับนะฮะแล้วก็สายแบ็กตันเป็นสายที่น้ำนมจ๋าๆเลย จ๋าหนักมากนะครับจ๋าหนักมากสวัสดีครับคุณณรงค์ครับนะฮะเพราะนั้นวันนี้พามาชมไปพร้อมๆกันครับกับทุกท่านที่ชมวันนี้ฮะ ทั้ง3หน่วยวันนี้พามา เปิดตัวเลยครับนะฮะในไลฟ์สด ที่ เพจลุงเชาวฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชแบบนี้ฮะ คุณกนกพรบอกสวยทุกตัวเลยขอบคุณมากๆครับแล้วก็นี่ครับ ฝั่งนี้ฮะจะพาไม่พามาชมไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาเจ้าบ่าวเขาจะงอนเอาครับกับฝูงลูกเจ้าเจนนิ่งครับ มาแล้วก็พาเดินกันต่อเลยครับนี่ ชุดนี้ครับ ลูกเจนนิ่งทั้งฝูงครับนะฮะในสัปดาห์นี้ออกช่อออกดอกครับนะฮะอายุประมาณไซส์10 เดือนบ้างนะครับนะฮะไซส์8 เดือนบ้างอยู่ในฝูงนี้ครับลูกเจนนิ่งทั้งหมดเลยนี่ครับ พามาชมไปพร้อมกันเลยครับเด่นที่หลังและเป็นวัวที่จ่ายลูกตัวเมียได้ดีดียาวเนี่ยก้นเปิดนะครับเปิดช่อเปิดดอกนะครับแข้งขาไม่ ตั้มไม่เคยอะไรไม่เคยแบบว่าไปก้มไปดูอะไรมากมายสำหรับแข้งขาตั้มมีความรู้สึกว่าแข้งขาเขาออกมามาตรฐานได้ดีมากๆครับนะฮะกับลายที่ ทำออกมาเหมือนอย่างกับเป็นแม่พิมพ์บล็อกแล้วก็ปั้งปั้งปั้งออกมาทั้งที่แม่คนละแม่กันเลยนะ เนี่ยฮะออกมา เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเบอร์69นี่ก็รุ่นเดียวกับเมื่อกี้เบอร์62เนี่ยฮะแต่เป็นน้องกว่านิดหน่อยไซส์ประมาณสัก10 เดือนเนี่ยครับ มาละนี่68อย่างเงี้ย68เนี่ย นะครับนี่ ไปชมพร้อมๆกันครับ ดูสิเนี่ย เป็นไงฮะความเพลิดเพลินครับชุดนี้จะเป็นชุดที่ตั้ม มีความคิดว่าจะตั้งฝูงนะอยากได้ประมาณสัก40แม่ นะครับจะตั้งฝูงใหม่ลูกเจนนิ่งสัก40แม่เอาเข้าไปอยู่ใน แม่พันธุ์ลุงเชาวฟาร์มครับ โอ้โหดูสิเนี่ยเชื่องไปไหนเนี่ยลูก เชื่องไปไหนโหเชื่องแล้วเนี่ยเชื่องแล้วเชื่องอีกเนี่ยครับ โอ้เชื่องมาก เดินมาจะให้เกาให้เล่นเนี่ยฮะ นะครับด้วยอารมณ์ที่ สอดคล้องนะครับนะฮะกับการทำงานแล้วก็ลดเรื่องของอุบัติเหตุนะครับความดื้อนะฮะลูกเจนนิ่งเป็นวัวที่ตอบสนองเรื่องพันธุกรรมความเชื่องได้เป็นอย่างดีเนี่ยอย่างกับแมวเลยนี่ครับ นะ นอกจากเนื้อตัวที่ดีแล้วนะครับ ความเป็นวัวเพศเมียที่สามารถตอบสนองกับการเดินในฝูงนะครับพันธุกรรมที่มีเรื่องของลอนยาวนะครับนะของสันในแล้วก็ความแข็งนะครับของแผ่นหลังนะฮะที่กว้างๆนะครับที่กว้างๆแบบนี้ต้องว่า มันเป็นวัวที่ตั้มค่อนข้างจะตอบโจทย์กับการทำวัวฝูงนะฮะที่จะเก็บไว้ให้น้องทาราเด็กเลี้ยงวัวรุ่นที่4ลุงเชาวฟาร์มในอนาคตได้เป็นอย่างดีแบบนี้ครับ นี่เลย บางท่านถ้ามาเห็นนะครับแล้วเดี๋ยว ที่ Loong Chow FaRm ตั้มจะ เริ่มบอกเลยนะครับว่า วัวชุดทำไมตั้มถึงมั่นใจกับวัวเจนนิ่งมากเพราะว่ามีวัวที่เป็นลูกของเจ้าเจนนิ่งอยู่จริงๆมีอยู่3ตัวนะครับมีอยู่3ตัวแต่ว่ามี ตุยไป1ตัวครับนะฮะที่แบบมั่นใจมากเป็นหนึ่งใน4ตัวแรกถ้าใครตามดูลูกรุ่นของเจ้าเจนนิ่งนะเป็น1ใน4ตัวที่ มีตัวหนึ่งที่ตุยอีกตัวหนึ่งย้ายออกไปนะครับใน4ตัวนี้คือรุ่นแรกคราวนี้มันมีวัวสาวมีวัวตัวเมียอยู่2ตัวที่อยู่ในคอกตั้มและปัจจุบันคือท้องไปแล้ว1อีกตัวหนึ่งกำลังทำท้องอยู่ข้างหลังนะครับที่เคยพาไปชม เชื่อไหมว่ามันเป็นวัวที่ตั้มไม่คิดว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้ด้วยคุณภาพแบบนี้ตั้มคิดว่ามันไม่ลึกหรอกตั้มคิดว่ามันคงไม่ได้แบบว่าอลังการหรอกแต่ทั้งขนมผิงที่ตั้มพาไปไลฟ์สดล่าสุดมาในแม่พันธุ์ ในคอกวัวทดสอบพันธุ์กับ เบอร์71นะครับนะฮะที่อยู่ในวัวที่เตรียมตัวเข้าทดแทน บอกเลยตั้ม ชอบและก็ชื่นใจมากนะครับชอบและชื่นใจมากตั้มก็เลยมีความคิดว่าตั้มจะ ทำวัวชุดเจนนิ่งเนี่ยลูกๆเนี่ยประมาณทั้ง40แม่ให้น้องทลา ในการเลี้ยงวัวในรุ่น เจน4ของ Loong Chow FaRm ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตั้มได้ประมาณ10ตัวแล้วก็ยังขาดอีกประมาณสัก30ตัวที่ จะทำลูกเจนนิ่งเนี่ยให้กับน้องทลารุ่นที่4ของชาวฟาร์มในการเลี้ยงวัวในอนาคตนะครับมันเป็น pattern ที่ตั้มเห็นแล้วว่ามันมีความเรียกอะไรมีความเสถียรนะฮะเรื่องของความนิ่งนะครับกับแม่ทั้ง10ตัวเนี้ยคนละแม่กันเราไม่ได้ทำแบบเป็นพวกเทคโนโลยีออกมาแต่เราใช้เรื่องของการบีบแบบหามๆก็คือแบบดั้งเดิมนะครับนะฮะคือใช้พ่อเป็นตัวปรับปรุงพันธุ์เป็นตัวหลักนะครับถ้าพ่อให้ลูกนะครับใน10ตัวดีประมาณสัก8ถึง9ตัวนั่นแหละคือพ่อที่ตั้มใช้คำว่ายอดมากนะครับพ่อที่ใช้ยอดมากแต่ถ้าปรับปรุงพันธุ์กับแม่นะครับเพียงแค่2ตัวหรือว่า3ตัวแล้วให้ลูกมาเขาเรียกว่าตัวอย่างแต่ยิ่งตั้มบ่อยนะตัวอย่างในการคัดเลือกมันน้อยไปหน่อยเขาเรียกตัวอย่างในคัดเลือกมันน้อยไปหน่อยมันก็เลยจะมองไม่เห็นตัวเลขแต่แบบอย่างลูกเจนนิ่งเนี่ยตั้มกล้าใส่แบบ ยกฝูงเลยทั้งที่บอกว่ามันไม่ใช่วัวโบ๊ทอะไรเลยนะครับมันไม่ใช่วัวโบ๊ทเลยมันไม่ใช่วัวที่แบบดูอลังการเลยตอนเด็กๆอ่ะแต่เวลาตอนโตมาเป็นสาวโอ้โหชื่นใจมากแล้วก็อย่างล่าสุด ที่งานนครสวรรค์ครับนะฮะลูกเจนนิ่ง นะครับในฝูงเขาก็ไปถึงเส้นชัยที่ได้รางวัลGet Offside นะฮะบะมันเทานะครับกลุ่มวัวที่จ่ายลูกยอดเยี่ยมที่สุดของงานนะครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะ มันยิ่งโตอ่ะมันยิ่งทำให้ตั้มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับนะฮะเนี่ยกับวัวไซส์อายุมากสุดในคอกนี้คือ10 เดือน อายุน้อยสุดก็โอ้น่าจะเป็นตัวนั้นมันเจ็บๆอยู่นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 7-8 เดือนนะฮะโอเคนะวันนี้ขอลาก่อนวันนี้มีน้องมาใหม่3หน่อนะครับสนใจตัวไหนนะครับนะบราห์มันเทานะครับที่เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับบราห์มันเทาแล้วก็มีบราห์มันแดงที่ขึ้นมาใหม่อีก2ตัวนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะก็ติดต่อที่ 0915215332 ครับตอนต้นคลิปนะฮะไลฟ์ไว้ให้หมดแล้วไปชมกันนะฮะปรึกษาก็ยินดีนะครับทักแชทได้ขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยช่อง YouTube วันนี้สวัสดีครับ